เป็นไงย่าตื่นตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ถ้าเป็นงานนะมันไม่มีเวลากินข้าวเลยเนาะย่าเนาะ
อืม
ตื่นแต่เช้าเลย
แล้วก็ต้องวิ่ง
ตอนเช้าก็เดี๋ยว
ตื่นเช้าอ่ะ
อืม
ก็ถึงงานอยู่องค์ปู่ล่ะ
ก็ต้องวิ่งคอยต้อนรับ
จ้ะ
อืม
แขกที่เพิ่นมา
แขกมาหลายเนาะกี่หมู่บ้านย่าเนี่ยกี่หมู่บ้าน
แม่น ได้ กกอกกตูมเนาะโคสูง
อ๋อเออโคสูง
แต่ญาติเรียกญาติจะเยอะ
จ้ะ
ป่าไม้
อืม
บ้านโอ้ยหลายเยอะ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 
ค่ะ
FC ก็ทั่วโลก
ค่ะ
FC ก็เยอะ FC ก็
FC ก็เยอะนะเยอะอุ่นนะ
FC รักยายอุ่นมากเลย เพราะว่ายายอุ่น
แล้วขนาดอยู่อเมริกายังมา
เป็นคนที่
อืม
ใช้มือ
อืม
มาด้วยตัวเองบ่ย่า
พี่นีพี่นีพี่นี
งาน
อ
เพิ่นมาเหรอบอก
มาแล้ว
ืม
พี่นีอืม
ขนาดอยู่อเมริกายังมาเลย
อืม
มากินข้าวกินข้าวก่อนก่อน พี่จ้ามาให้บ่มา ภาษาบ่ ไปภาษาบุญบ่
ถามตรงๆ พงสุดาจะกลับนาเมื่อไหร่
ไม่มีวัน
ไม่มีวัน
เออนะ
ตั้งหัวข้อให้หน่อย
ย่าอาชิจะกลับ
นี่แหละตั้งแล้วเนี่ย
อืม
เมื่อไหร่
ยังไม่มีกำหนดเลยย่า
ยัง
ย่า
ยัง
มันลงเอง
ย่าบอกว่ายังไม่มีกำหนดนะคะเพราะว่า
เพราะว่าต้องเก็บดูต้องอะไรด้วย
เก็บดูแล้วก็ต้องทำบุญต่อเลยย่า
ทำบุญอีก
เออ
เสือพาไป และป้าแตน
กับปุ๊แม่น้องหมิว
มอบซองร่วมบุญให้ยายอุ่น
ก็จะยึด
พื้นที่
พื้นที่ไว้หมดแล้ว
หมดแล้ว
ยึดเลยฝาก
มอบซองร่วมบุญ
ครัวร้านชมพรฝาก
อืม
ในนาม FC และ YouTube
ให้มือที่สาม
มือที่สาม ฟังเบิ่งโหดร้ายเลยมือที่สาม
เพราะว่า คนที่เขาพร้อมน่ะคนที่เขาพร้อมน่ะเขาจะ
อาชีพใหม่
ทำบุญ
ทำบุญเลยเนาะ
ป้าคำใส
แต่ถ้าคนที่ยังไม่พร้อมก็รอไปจนกว่าจะมีตังค์
ธุรกิจ
เราเห็น
หลายปี
อะไร
ของกิน
ใหญ่โต
อะไรคะ
เราจะกินโค้กก็ได้
กินเลย
นั่นไงเป๊ปซี่น่ะ
สุดตึ้งธุรกิจใหญ่โต
ไปเลย
เออโอ้
ธุรกิจใหญ่โตเลยเหรอเสือ
เดี๋ยวเอามาเปิดไป
อะ
กับข้าวก็อร่อยอร่อยนะคะ
ได้ค่ะเจ้าของบ้านเดี๋ยวแขกจะมาให้
ไปเอามาไป
ตอนนี้ปุ๊กลายเป็นเจ้าของบ้านแล้ว
ข้าวเฮ้ย
มาแล้ว มาแล้วค่ะเดี๋ยวรับ
ก็
เปิดเปิดเปิดเดี๋ยว
จะแก้วไหมคะ
คิดถึงย่านะย่าไม่อยู่ก็ดูเงียบ
กินน้ำหมดก่อนนะ
แก้วนะ
นะที่จำปาดง
เงียบไหมก็ถึงค่อยอยู่อ่ะขึ้นหอดค่อยอยู่บ่
คิดถึงสิย่า
เจ้าของบ้านเร็วๆเจ้าของบ้าน
เดี๋ยว
เพราะว่าเข้าครัวทีไรน่ะก็จะเห็นย่าก็แก๊กก็แก๊กอยู่
เทอยู่ เทอยู่เจ้าของ
เดี๋ยวมันยังไม่หมดมันกินไม่หมด
ที่ครัวตลอดทั้งเช้าทั้งเย็นเนาะ
เหรอ
แต่พอ
ขึ้นหอดค่อยอยู่บ่
เข้าไป
นะอะไร
พาพี่ไปเข้าห้องน้ำหน่อย
ถ้าปูยังไม่มาก็ดู
เข้า
มิ
เงียบ
เลย
นน้อยถามหาข่อยอยู่บ่
ฮะ
มินน้อยถามหาข่อยอยู่บ่
มีน้อย
ถาม
ถาม
ว่า แม่ไปไหนเหรอ
เมไปไหน มือนั้นหนนะ
แล้วบอกว่า
พอจะปรับสภาพน้ำบ่ทัน
ว่าไหน
ไปห้อยพุ่นละไปห้อยอันบ้องอันมันวูบขึ้นมา
อ่า
แม่เพิ่นตัวอีหยังวะโอ้เพิ่นเห็นคลองน้ำเพิ่นเห็นน้ำนอนนะ
อืม
เพิ่นก็จังเศร้าให้ได้
เมื่อนั้นน่ะ
อืม เขาจะรักก็ให้ไป
เออ
ให้ไปก็พำไปน้ำเนาะ
อ่ะเอ
ไม่แม่มาให้ไปนะแบบ
อะไร
อะไร
อันไปรับน้องหมิวที่โรงเรียนวานอนใช่ไหม
ไอ้สิ เออ
อืม
เสร็จแล้วก็ขากลับมาเนี่ย
อืม
แวะซื้อ KFC เขาก็ดีใจนะได้กินไก่
อืม
KFC ถามว่าอร่อยไหมแซ่บเขาอย่างเงี้ยแหละ
เหรอ
ไก่ก็แซ
อืม่
บ
อ่าแล้วยังไงอีก
ก็นั่งรถกินไก่มา
อืมว่ายังไงอีก
เรา รู้แล้วว่าไอ้ ฝั่งที่มันอยู่ข้างถนนเนี่ยมันมี งานโรงเรียนแล้วก็มีเครื่องเล่นเต็มไปหมดมีเด้งดึงมีอะไรด้วยเสือก็ขับรถมาก็พยายามจะไม่สนใจชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้
อ่า
แต่สายตาเขาบังเอิญก็เห็นไปหันพอดีแวบหนึ่ง
เด้ง
วิเดียว
ลูก หันไปดูเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เหรอ
ขับรถอยู่
ก็เสือขับรถอยู่แล้วเขาแบบ
เออเหรอ
จับคอหันแบบ เต็มที่ของเขาอ่ะเอาแรงเด็กก็ไม่ใช่เบานะเออ
เออ แล้วทำยังไงวันนี้ แล้วทำยังไง
เลี้ยวรถกลับเลยเลี้ยวรถกลับเดี๋ยวนี้เลี้ยวรถกลับข้างหน้าเลยเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เหรอ เออ
ค่อยบอกโอ้ตายแล้วมีน้อยลุงเสือเจ็บมากเลยนะแรงเขาเยอะนะเนี่ย
เหรอ เหรอ
พูดไม่ได้จุก
เออ ดู
เราก็หันไม่ได้เพราะว่าขับรถอยู่
ขนาดตัวเล็กก็ยังขู่ อ่า
เออขับ
เออ
เราขับรถอยู่ไง
รถอยู่
เออนั่นแหละเราก็หันไม่ได้เพราะว่าขับรถอยู่
อ่า ไม่อยากให้แกเห็นใช่ไหม
ไม่อยากให้เห็นไงชวนคุยเรื่องอื่นแบบเหมือนให้มองไปข้างหน้า
อ่าอ่า เออ
แกก็คงจะบอกว่าพาไปเล่นเด้งดึงก่อน
โอ
เอ้อ
ยมินน้อย
แต่ไม่ได้พาแวะเพราะว่า
อืม
ไอ้บ่าวมืดก็โทรตามไอ้เปรี้ยวก็โทรตาม
อ่า อ่า
ลุงก็โทรตาม
ลุงก็โทรตาม
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
เหรอ เหรอ
ค่อยก็ว่าจะโทรตามปุ๊แต่ว่าเห็นเขาโทรแล้วค่อยก็เลยไม่โทร
แล้วจะทำยังไงทีนี้ แล้วทำยังไงต่อทีนี้
ก็เปลี่ยนเรื่องคุยไงเปลี่ยนเรื่องคุยเขาก็เลยลืมไปนิดนึงแหละ
อ๋อ อ๋อ
แต่ช็อตนั้นมันสุดขำมาก
ใช่ไหม
ก็คือเอาคอ
คือแบบ
ค่อยเห็นอยู่
หัน
โอ้
เห็น
ไป
ยสุดยอดมาก
อ่า
คือถ้าได้ถ่ายคลิปตอนวินาทีนั้นคงจะฮามาก
เนาะ
แรงแรงเด็กอะเสือยังจะต้านไม่อยู่เลยเนาะเพราะมันเอา
มันขับ
เวลา
เหวี่ยงสุดแรงไง
รถไง
เขาออกแรงเขาไม่รู้ตัวไงบางที
ย่ากลับวัน
อืม
เด็กอะ
ศุกร์เนาะ
เขากลัวไม่ทันไงกลัวเสือจะ
วันศุกร์นี้
มันถูกวันทันบุญไม่รู้ว่าจะ
ผ่านไง
อ๋อ
เขากลัวเสือจะ
กลับไหมวันถูก
เราก็อดขำไม่ได้
ผ่าน
ก็ไม่รู้ว่าย่าจะกลับวันไหนเนาะโอเค
โอ้ย
โอเคค่ะ
เขาเรียกว่าชาปนกิจเนาะ
ค่ะเป็นส่งสการยายอุ่น
นะครับ เขาเรียกส่งอะไรนะ
ส่งสการ
ส่งสการ
อ่า
อ๋อ
เป็นตกป่าวันนี้ถ้าเป็นภาษาผู้ไทยก็จะบอกว่าตกป่าเนาะ
คือ ตอน อ๋อตกปลา
ข้าวล่มข้าวเย็น
เอาผีไปป่าช้า
อืม
เนาะ
ตกป่า
เสร็จแล้ว หลังจากวันนี้เขาจะทำไงต่อ
พรุ่งนี้ก็จะทำบุญอีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้เช้าก็ต้องทำบุญตักบาตรอีกวันหนึ่ง
ใช่ทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระที่บ้าน
อ๋อ
ตอนเช้า
ที่บ้าน งานเลยเสร็จแล้ว
ที่บ้านตอนเช้า
กระดูกทำยังไงทีนี้
กระดูกก็ประมาณ3 วันหรือว่า7 วันเราก็ไปเก็บเข้าธาตุอัฐินี่เนาะเขาบอกว่าอัฐิไว้ที่วัด
ที่ อื
ถ้าเราพร้อมเราก็ทำแจกข้าวเคยทำไหมบ้านเสือ
ม บ้านเสือเนี่ย
ทำบุญแจกข้าว
บ้านเสือเท่าที่จำได้นะเขาจะเก็บไว้ในยุงข้าวก่อน
หืม
เท่าไหร่นี่แหละแบบแล้วก็ทำบุญแจกทำบุญธาตุอะไรอีกทีหนึ่งนะอืมนั่นแหละ
แจกข้าวนี่แหละแจกข้าวแจกข้าวเหมือนกันนี่แหละ
ทำบุญแจกข้าว
อ๋อที่บ้านเขาทำบุญในนั่น
ทำบุญแจกข้าว แจกข้าว
ทำบุญแจกของใช้แจกผ้าแจกอะไรเออนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่นั่นแหละแจกข้าวนั่นแหละแจกข้าวแล้วก็ทำบุญ
แต่ว่า บางคนถ้าเขา
อืม
ทำ
เงินพร้อมเขาก็จะทำกองแจกแล้วก็กองบุญไปพร้อมกันเลย
พร้อมกัน
อื
มันจะได้ไม่ต้องเสีย
แล้วแต่
ม
เวลาหลายครั้งไง
อันนี้ก็จะถามดูว่าดูให้เสร็จงานก่อนว่า มันจะอะไรยังไง
ครับ
แล้วก็เราก็ถ้าพร้อมเขาก็จะทำบุญให้ยายอุ่นเลยเพราะแกก็ป่วยหลายเดือน
อืม
ค่ะ
อืม
แกป่วยมาหลายเดือนแล้ว ร่วม ที่แกเดินไม่ได้ก็คือ3 เดือน
ครับ
เนาะ3 เดือนใช่ไหมที่ย่าไปอยู่จำปาดงว่าจะมาหายายอุ่นจะมาหายายอุ่นก็ไม่ได้มา
อืม
นั่นแหละ ตามนั้นแหละคือนี่แหละก็เลยทำไว้ได้ประเพณี
แล้ว ย่าคิดยังไงเกี่ยวกับประเด็นดราม่า
ว่า
มันมีแบบช่อง YouTube ทั้งรอบในรอบนอกแบบว่าเอาเรื่องนะการเสียชีวิตของยายอุ่นนะมาแบบ ไปทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันมีการพูดถึงกันในแง่ไม่ดีแบบว่า เออมันไม่สมควรอย่างยิ่งเลยเนาะคือ ไม่เข้าใจว่า คนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ยทำไมถึง วิ่ง
วิ่งเข้ามาใช่ไหม
เออวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
ไม่มันเป็นแบบนี้อย่าเราอย่าไปมอง ช่องนู้นช่องนี้เนาะ เรามองที่ยายอุ่นยายอุ่นทำความดีแล้วทุกคนมองเห็นยายอุ่นอยากทำบุญกับยายอุ่น
อืม
เราต้องพักไว้ก่อนงานที่ พักไว้ก่อน เรื่องโน้นเรื่องนี้เราทำ บุญให้ยายอุ่นให้ดีที่สุด ใครมาเราก็ต้อนรับ
อืม
เพราะว่าลุงก็เคยบอกว่า ให้ต้อนรับทุกคน
อืม
ให้แบบดีลุงแล้วไม่ต้องสำคัญหรอก
อืม
ลุงบอกแต่ลุงก็มาร่วมงานเพราะว่ายายอุ่นเมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละเพราะว่าฐานะลุงก็เป็นหลานเขย เป็นญาติ
อ๋อ อ๋อ
เป็นญาติทางตาซานแล้วก็เป็นป้าเขาจะเรียกว่าป้าบัตรป้าบัตร
อืม
ค่ะก็เลยมาในนามญาติ
ครับ
นามพี่น้อง พี่น้องที่เชื้อสายเดียวกัน
ครับ
ก็ให้มองแบบนี้ไม่ให้ไม่มีว่าเออลุงบอกว่าไม่ให้มีว่าเออใครสำคัญสำคัญหมดทุกคน ค่ะตอนนี้เราปกเรามามอง เราทำให้ยายอุ่นให้ยายอุ่นแบบหลับสบายไม่มีอะไรห่วง ลูกหลานก็เหมือนกัน
เห็นมีรถ จอดเต็ม
เต็มเลย
ริมถนนแต่ยาวจนถึงเกือบถึงบ้าน
เต็มหมดเลยนี่ล้นมาถึงนี่
สาย
ลุงพล
ใช่สายบุญยายอุ่นเยอะ
เออถ้าฝั่งทางนี้ก็ล้นไปถึงบ้านเลย
ครับ
ยายอุ่นทำกับคน
นะคะเนี่ย ล้นไปถึงบ้าน แล้วทางโน้นก็ล้นไปถึงหน้าบ้านลุง
ตลอดเลย วัดนู้นวัดนี้ยายอุ่นก็ไปบ้านนู้นบ้านนี้ยายอุ่นก็ไปเมื่อตอนแกมีอันนี้อยู่
ยังแรงอยู่
ยังแข็งแรงอยู่แกก็ไปแต่ช่วงแกเฒ่าแกแก่นี่แล้วแกก็ไม่ได้ค่อยไป
อืม
ยายอุ่นแกเป็นคนดีพูดดีทำดี
พอแล้วบอกได้นะ
เข้าวัดตลอด
อะไรคะ
เห็นมี FC จาก
สำหรับคลิปนี้ก็
กินเลยกินเลยกินเลย
อเมริกาเมื่อเช้าแวะมาด้วยบอก
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะค
ใช่
อ๋อครับผ
แล้วก็
ะ
ม
FC มาจากต่างประเทศก็
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
มีค่ะเมื่อเช้าจากอเมริกาก็มา
ครับ
ค่ะ
ค่ะมากับคุณพอลลี่
ถึงแม้ไม่ได้มาเขาก็ร่วมมาเนาะ
แล้วก็ร่วมมาจากทั่วโลกเลยแหละ
เออ
เป็น FC ลุงป้าแล้วก็มาด้วยนี่แหละ
สาธุด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่า ก็เราในถ่ายเราถ่าย YouTube เนาะเขาก็เห็นยายอุ่นยายอุ่นยายอุ่นเขาเคยมา
อืม
เป็น FC ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่
ทำบุญกับยายอุ่น
แล้วก็อันนี
ประสงค์ออกนามแก้ก็อยากจะร่วมทำบุญด้วย
ฝากส่วนตัวเนาะนะถึง
ค่ะ
แต่แกอยู่ต่างจังหวัดแกก็เลยโอนไม่ได้
ไอ้ ป้า ป้าคนหนึ่งที่อยู่ที่เมืองนอกอะเนาะเบาๆได้ก็ดีนะป้าเนาะ
อืม ใช่
รู้สึกว่าป้าจะ นะเล่นเยอะ
เหมือนป้ามานั่งใช่เหมือนป้าจะมานั่งอยู่ในกกอกเลยเนาะในงานเลย
ในงานเออ แล้วก็
ใช
ส่วนให่ญ่แล้วป้าก็ไม่ได้รู้อะไรจริงเท่าไหร่
ใช่ไม่รู้จริงเท่าไหร่
พูดไปเรื่อยวันหนึ่งโอ้โหไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิปนะป้าเนาะเบาๆเด้อ
ใช่ เนาะ เบาๆฝากป้าถึงต่างประเทศด้วยนะคะเราทำให้ยายอุ่นนะคะเรา
เออ
เขาอยู่ฝรั่งเศส
ทำให้ดีที่สุด
เขาอยู่ฝรั่งเศส
ค่ะใน เหรอ
อืม
ยายฝรั่งเศสเหรอ
เออนั่นแหละ
โอ
เออ
ยายนั่นแหละ
้ย เจ้าไม่ต้องรู้มากกกอกนะ
อืม ไม่รู้ไม่จริง
เพราะว่ารู้ไม่จริง
นั่งพูดมั่ว
นั่งพูดมั่ว
เออ
ทำคอนเทนต์ไป
ใช่
เยอะเกินเยอะเกินอ่า
วันๆเยอะเกิน
ค่ะ